อ่า ทีนี้เราก็จะมาที่โหมดกล้องกันนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหลักและตัวชูโรงของรุ่นนี้มากๆ AIS Super Combo Pro สี่จุดห้า นิ้วนะคะ ก็เข้าไปเลยค่ะ เมนูกล้องค่ะ บอกได้เลยนะคะว่ารุ่นนี้เมนูกล้องนี่เยอะมาก ลูกเล่นเยอะมากค่ะ สมคำร่ำลือจริงๆอ่ะ เรากดไปที่นี่เลยนะคะ อันนี้คือกล้องหน้านะคะ เราใช้กล้องหน้า บึ้ง นี่ พอนี่นะคะ มันก็จะมีเมนูขึ้นมา ก็คือ อันนี้คือถ่ายปกตินะคะ ถ่ายปกติ อืม อันนี้ก็จะเป็นโหมด ถ่ายตัว V คือเวลาเรา เราถ่ายเราก็ชูท่าสู้ตายอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปก็เป็นโหมดยิ้ม ก่อนเราจะถ่ายเราต้องยิ้มก่อน อันนี้ก็จะเป็นโหมด พลิกภาพก็หมายถึงกรณีเราเนี่ยต้องการจะถ่ายเอากล้องหลัง ถ่ายหน้าตัวเองนะคะ แล้วก็จะพลิกอย่างนี้ค่ะ
Face not detected.
พลิกอย่างนี้ แล้วทีนี้กล้องก็จะบอกว่า เอ๊ะ มันเห็นหน้าเราหรือยังอย่างนี้นะคะ
Face not detected.
อ่ะ อันนี้คือไม่เห็น ไม่เห็น ถ้าเห็นมันก็จะบอกว่าเห็นแล้วอย่างนี้นะคะ
Face not detected.
อืม ส่วนอันนี้คือการตั้งเวลาถ่ายค่ะ นี่ก็จะกลับมาที่โหมดปกติเหมือนเดิมนะคะ ก็อันนี้ก็คือลูกเล่นของกล้องหน้าค่ะ ทำนี้ค่ะ ซึ่งถือว่าชัดมากค่ะ ซึ่งมีคนสงสัยว่าอ่าถ้าเราไปถ่ายกับรูป อะไรที่ไม่ใช่หน้าคนนี่มันจะชัตเตอร์ไหม บอกเลยว่าไม่นะคะ ต้องใช้หน้าคนจริงๆเท่านั้น ทีนี้มาดูกล้องหลังบ้างค่ะ กล้องหลังก็มีลูกเล่นให้ด้วยนะคะ โดยที่เรากดตรงนี้ มันก็จะมีหลายโหมดให้เราเลือกมากค่ะ อันแรกก็คือโหมดปกติ เราก็ถ่ายไปเลยค่ะ เหมียวน้อยนะคะ นี่เปิดแฟลชไว้ อ่ะ สวยงามค่ะ นี่นะคะ ก็คือรูปที่เราเพิ่งถ่ายเมื่อกี้ เอ้า แล้วกัน นี่ ต่อจากนั้นก็จะเป็นโหมด โหมดภาพสดค่ะ โหมดพาโนรามานะคะ โหมดจับรอยยิ้มค่ะ แล้วก็โหมด เอช ดี อาร์ นะคะ อืม ซึ่งก็จะมีเท่านี้นะคะ เมนูกล้องของเครื่องนี้ค่ะ ลอง ยังไงถ้าสนใจก็ลองไปหาเลือกซื้อมาใช้กันได้นะคะ ในราคามิตรภาพมาก แต่คุณภาพระดับ first class ค่ะ